เมื่อวานนี้มีเรื่องการเคลื่อนไหวของบรรดาผู้ค้าที่สวนจตุจักรนะครับก็ถึงขั้นมาปิดถนนกันทำให้การจราจร บริเวณด้านหน้าถนนพหลโยธินของสวนจตุจักรนะซึ่งก็อยู่ตรงข้าม กับกรมการขนส่งทางบกนะครับการจราจรก็ติดขัดกันอยู่หลายชั่วโมงกว่าที่ การเจรจาระหว่างตัวแทนของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกับบรรดาตัวแทนของผู้ค้า จะสามารถตกลงกันได้ก็เข้าไปช่วงเย็นนะกว่าที่จะเปิดการจราจรให้สามารถที่จะสัญจรกันได้ตามปกตินะครับ ประเด็นที่ทำให้บรรดาผู้ค้ารวมตัวกันแล้วประท้วงด้วยการปิดถนนนั้นเขามีข้อเรียกร้องสามข้อนะครับ ข้อหนึ่งก็คือทาง พ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้เนี่ย ต้องการให้มีตัวแทนของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเข้าไปร่วมในคณะกรรมการที่จะมีการกำหนดในเรื่องของอัตราค่าเช่าสัญญาเช่าระหว่างผู้ค้ากับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเป็น เจ้าของตลาดรายใหม่ซึ่งตอนนี้เจ้าของตัวจริงมาทำหน้าที่บริหารจัดการแทนกทมนะครับเมื่อก่อนนั้นกทมเช่าแล้วก็ไปให้ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเช่าอีกต่อหนึ่ง ส่วนประการที่สองเองก็คือทางกลุ่ม คัดค้านในเรื่องของการที่เรียกเก็บค่าเช่าเพิ่ม แล้วรวมทั้งจะมีค่ามัดจำทำสัญญามีค่าเก็บถือว่าเป็นการแรกทำสัญญาอีก ห้าหมื่น บาทนะครับ ค่าเช่านั้นจะมีการปรับขึ้นเป็น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทต่อเดือน จากที่ทางกทมเคยเก็บผู้เช่าอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเมื่อทำสัญญานั้นจะต้องจ่ายค่าค้ำประกันสัญญา สองหมื่น บาท แล้วก็จะต้องจ่าย ห้าหมื่น บาทเป็นค่าที่ทางการรถไฟบอกว่าจะนำไป บำรุงรักษา บรรดาถนนหนทางระบบไฟฟ้าสาธารณูปโภคนะจัดบรรดาสภาพแวดล้อมให้ดูมีบรรยากาศของ การเดิน ซื้อข้าวซื้อของของบรรดาลูกค้านะครับซึ่งก็จะเป็นสวัสดิการของตลาดจตุจักรนี่ว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับ เ เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องเรียนแหละครับว่าตัวเลขที่ปรากฏออกมานั้นทางการรถไฟก็คงจะไม่ได้จู่ๆก็จะไปตั้งตัวเลขนะว่าจะต้องเก็บค่าเช่าเท่านั้นเท่านี้จะต้องมีเงินล่วงหน้าเท่านั้นเท่านี้แต่เป็นการศึกษาในทางธุรกิจของการรถไฟนะครับว่าสถานที่ ที่เป็นสวนจตุจักรนั้นนะหลังจากที่กทมได้เข้าไปบริหารดำเนินการก็กลายเป็นแหล่งที่ถือว่าเป็นสถานที่ประกอบการที่ สร้างผลกำไรให้กับผู้ประกอบการอย่างสูงเพราะฉะนั้นเพื่อความเป็นธรรมของเจ้าของสถานที่ก็ควรจะต้องมีการกำหนดผลตอบแทน ที่ที่ในขณะเดียวกันทางผู้ประกอบการก็อยู่ได้แต่ว่าเจ้าของเองก็อยู่ใน ฐานะที่คุ้มกับ การที่มีทรัพย์สินดังกล่าวนะครับเพราะว่าถ้าไปให้เช่าในราคาถูกก็ต้องถือว่าทางเจ้าของทรัพย์สินเองก็จะเสียประโยชน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักที่ใช้ในการคำนวณและพิจารณาแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องที่พอจะคาดเดาได้นะครับว่าในสุดแล้วก็คงจะต้องมีการปรับขึ้นราคาแต่ประเด็นปัญหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของตลาดสวนจตุจักรนะครับเราต้องย้อนกลับไปดูอดีต เพราะว่าตอนที่เริ่มต้นที่รถไฟให้กทมเช่าที่นั้นกทมต้องการจะแก้ปัญหาบรรดาผู้ค้าที่ท้องสนามหลวงนะครับซึ่งจะต้องมีการปิดไม่ให้มีการค้าขายในช่วงวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จะมีการบูรณะให้ท้องสนามหลวงนั้นมีสภาพภูมิทัศน์ ที่สวยงามนะครับไม่ได้มีร้านรวงหรือว่าเต็นท์ผ้าที่รกรุงรังนะเป็นที่ ถือว่าเป็นทัศนอุจาดนะครับก็พยายามจะเคลื่อนย้ายผู้ค้ามาที่แห่งใหม่ก็พยายามที่จะโปรโมทให้สวนจตุจักรนั้นเป็นสนามหลวงแห่งใหม่แต่ว่าแรกๆนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วครับผู้ค้าก็ไม่ค่อยจะมากันเพราะฉะนั้นก็ไปกำหนดค่าเช่าถูกๆเพื่อจูงใจจนกระทั่งในที่สุดหลายปีผ่านไปเป็นสิบปีผ่านไปปรากฏว่าตลาดนัดสวนจตุจักรประสบความสำเร็จนะครับและเมื่อประสบความสำเร็จค้าขายได้กำไรก็เริ่มมีการเซ้งสัญญา ที่ผู้ค้าขายทอดนะจากมือหนึ่งไปสู่อีกมือหนึ่ง ว่ากันว่าผู้ค้าที่ค้ากันอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นไปได้ครับที่อาจจะเป็นมือที่สิบ นะหมายความว่าคนที่ทำสัญญากับกทมคนแรกนะขายคนที่สองคนที่สองขายคนที่สามที่สี่ที่ห้าจนกระทั่งคนที่ค้าขายอยู่ในปัจจุบันนั้นเป็นคนที่ไม่ได้ทำสัญญากับกทมอาจจะเป็นมือที่สิบแล้วก็มีต้นทุนในการเซ้งเนี่ยอาจจะเป็นหลักแสนหรือหลายๆแสน ซึ่งเป็นต้นทุนที่สูงมาก นะสภาพดังกล่าวนี้เมื่อเปลี่ยนมือจากกทมเป็นการรถไฟนั้นต้นทุนของผู้ประกอบการและสถานะของผู้ประกอบการนั้นยังดำรงปัญหาที่คลาคสังกันมายาวนานครับก็คือตัวจริงที่ทำสัญญาแล้วก็ไปรายงานตัวกับการรถไฟนั้นไม่ได้ค้าขายแล้วครับ แต่ว่าคนที่ค้าขายจริงไม่มีชื่ออยู่ในระบบ นะเพราะฉะนั้นในขณะนี้ก็จะมีปัญหาที่คนที่กำลังไปเจรจาอยู่การรถไฟไม่แน่นักว่าจะเป็นคนที่ค้าขายจริงหรือไม่คนที่ค้าขายจริงอาจจะไม่ใช่คนที่ทำมา เป็นคู่สัญญากับทางการรถไฟแล้วก็ยังมีเรื่องระบบมาฟงมาเฟียที่เก็บเงินเก็บทองกับผู้ค้าทำให้มีต้นทุนแฝงต่างๆมากมายถ้าตราบใดที่ยังแก้ปัญหาเรื่องระบบแล้วก็ปัญหาที่หมักหมมของการที่เซ้งกันมาเป็นทอดๆแล้วก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าใครคือคนที่ค้าขายจริงใครคือคนที่มาหาประโยชน์มีแต่ชื่อเป็นคู่ค้ากับทางราชการแต่ไม่ได้ทำการค้าจริงหาประโยชน์มาอย่างต่อเนื่องตราบนั้นรับรองได้ครับว่าปัญหาสวนจตุจักรไม่ยังไงก็แก้ไม่ได้แล้วก็จะต้องมีการถกเถียงกัน แล้วก็จะต้องรอมชอมกันเป็นช่วงๆนะโดยการรอมชอมเป็นช่วงๆนั้นจะทำให้ปัญหายิ่งจะต้องหมักหมมหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วท้ายที่สุดแล้วจะไม่มีทางออกครับจะกลายเป็นเรื่องอีลุงตุงนังอย่างหนักแต่ว่าถ้าใช้ช่วงจังหวะที่เปลี่ยนเจ้าของจัดการสะสางให้ชัดเจนเคลียร์กันให้ดีเชื่อว่าอนาคตของตลาดแห่งนี้น่าสนใจครับเอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวของเรื่องที่สองเดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาเรื่องสุดท้ายครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม